หิมะลุงหนวดขารีบก็จะไปอายเฮาแข็งแรงอยู่เต้นเดาะเต้นดองได้อยู่พุ่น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 
แข็งแรงดีตัว
โอ้สุขภาพแน่นอน
คนจะได้มาล่าเรื่องแต่ว่า
สุขภาพดี
เจ้าคือจังบ่ล่าเรื่องคือเท่านั้นคือบ่เต้น
โอ้ยข่อยบ่เอาแล้วบ่แม่นวัยรุ่นคือหมู่เจ้าแม่
เออแม่เราเล่าเท่าแล้ว
บ่เฒ่าแล้วล่ะสิเฒ่าต่อไปอีกอยู่ ยอมรับว่าเจ้าของเฒ่าอยู่ดอกแต่หากบ่ถึงขั้นชรา
พ่อลุงได้จักปีแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ปีนี้ก็56ปี
โอ้
โอ้ยังปีกายแค่55นึง
เอา
ป้าปีหน้านี่ ย่าน57อยู่เด้อ
ห่วย
จะว่าคิดไปคิดมาโอ้ยแต่ถ้าเกิดมาก็บ่เคยอายุหลายปานนี้จักเทื่อกันยังว่า เราว่า56
ห่วยพ่อใหญ่เศร้าเด้อเดี๋ยว73คือถ้าพ่อสมยศเด้
สมยศทัศนพันธ์น่ะ
ครับ
73ปีหลายสมอง
หลายตัว
ปูข่อยนะ120ปี
ปาด
ขันเราบ่ตายเด้
โว้ย
พอดีเราตายแต่พ่อข่อยน้อยๆนะ
โบ่จะสั่งแต่ตัว
พ่อข่อยนี่กำพร้าพ่อ
ข่อยว่าเอาจังสี่ซะ
ข่อยกำพร้าปู
งานอยู่ดอก
เออ
ฮะ
กำพร้าปูจังน้อยกับปลาลักกำพร้าผัวทันที เศร้าเอาเรื่องอายุผู้อื่นห่วงเจ้าของพักผ่อนซะ
แมน
พักผ่อนจะได้
พัก
พักเลยพ่อลุง
จะสมาบืนบกบืนบาข่อยฟังเจ้าเว้าน่ะมันเอียงหลายโพด
แมน
โอ้ไปแล้วเติบอยู่เอา
โอ้ยจักเติบบ่เติบเจ้าน้อยก็เหี่ยวลืมหูดซิบทันที
โอ้ยก็เป็นบางครั้งบางคราวดอก
อย่าให้มันมีบางครั้งบางคราวบ่ใหญ่ถึงกับขนาดนั้นเลยพักซะพักซะ
ขอบคุณหลายๆข่อยมีโครงการอยู่แล้วเรื่องการพัก
โอดว่าในตัว
บ้านพักคนชราที่บางแคเป็นที่หมาย
เป็นบ้าที่สมาธิมาไกลแท้
จัก
มันมายามยากคือบ่ไปพักน้ำข่อยคนแก่นหั่น
เจ้าบ่เข้าใจเรื่องการพักนี่
เพียงที่บ่เข้าใจบ้านพักคนสลามีแต่คนสลามีแต่ผู้เฒ่าพักกองไอเลียอยู่หั่นข่อยสร้างไว้พุ่นพักได้ฮอดเด็กน้อยพุ่น
โอ
นั่น
เจ้าสั่งไว้
้
นั่นกวงขวางแห้งบาดเลย
โอ้ยจะมันดีเด้อบันแท็กซี่เอ้ย
ดีแล้วพอ
บ่ต้องมาบางแคเลยบัดนี้
แม่มันไกลเนาะ
โอ้ยไปบ้านสำราญบ้านเอานิ่งหนอง
จากขอนแก่นไป10 กิโลนึงอ่ะ
10 กิโลข่อยเคยไปอยู่
ไปง่ายมาไง
โอ้ดีๆข่อยจะไปพักน้ำเจ้า
สร้างแล้วเลยบ่พี่
แล้วล่ะ
โอ้สั่งแล้วเหรอเริ่มจองมืออื่นเป็นต้นไปเด้อลงซื้อเข้าไปแล้วเด้อ ลุงแนบเด้อ
นายลุงแนบ
ห่วยพอตั้งนายขันนายก็นายไปขันลุงก็ลุงไปตัว
โอ้
ลุงแนบอย่างเดียวพอแล้ว
ลุงแนบอย่างเดียว
ข่อยจองข่อยจองจองเป็นจองเด้อเราไปให้ผู้อื่นเด้อเรา
ห่วยข่อยบ่เป็นเด็กน้อยเพราะเดี๋ยวเราลบลิ้นปิ่นปอกไปไหนเลย
จากเราเว้ย
ไอ้
แน่นอนนี่เนาะ
หลังไงบ่
บันไดขึ้น3ทาง
โอ้ ลูกหลานสิบ่แล่นขึ้นแล่นลงจุนจ้านบ่ล่ะพี่
โอ้ยบ่ว่าแต่ลูกหลานแต่ข่อยเป็นผู้สร้างแท้ๆข่อยยังบ่กล้าไปผู้เดียวเด้อข่อยย่านนะ
ย่านหยัง
ย่านมือล่มตัวละพื้นมันขัดหินอ่อนพุ่นแหม
ขัดหินอ่อนอย่างดี
ไอ้หลังไงไปไหนจะเฮ็ดจักห้อง
ห้องเดียว
ดีแล้วจังบ่เปลืองแอร์
แอร์ก็บ่ต้องติดดอก
เอาบ่ติดแอร์มันสิบ่อับบ่ฮ้อนติ
ก็เฮ็ดท่อระบายความร้อนแต่ละพาลังคาคือเลยบูกลางกันพูดสวยลิ้นขมุน
แม่นไผออกแบบล่ะพี่
บักนอดมานำเจียงหมู่เดียวกันเซี่ยวกัน
เฮ็ดดีเนาะ
อ่ะเราเฮ็ดเตียงนอนให้นำบ่เนาะ
เฮ้ยอ้าวเอ้ยก็เฮ็ดตัวเนาะแขกมาพักสิเขาย่างเขาก็น่าเกลียดเลย
เอาบ่ย่างเสียจังได๋ซั่น
ก็นอนทั้งเตียงเขาก็ยู่เข้าไปรถตัว
โอ้แสดงว่าเตียงมีล้อพร้อมตัวนี้แม่
ปิดประตูล็อกไว้สัก3 มื้อจังถามข่าวกันก็สิเป็นอิหยัง
ไม่ลูกหลานพากันอยู่ไสฮะเนี่ย
ก็ม่วนอยู่ในบ้านบ่เลยเป็นหมู่เป็นพวกอ๋อก็ว่า
มันคือม่วน
พ่อใหญ่พักผ่อนสบายอกสบายใจตัวเนาะ
โอ้ดีใจน้ำพ่อใหญ่
ดีใจน้ำพ่อใหญ่ตัวเนาะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
กลางค่ำกลางคืนหิวข้าวหิวน้ำก็ตำหุ้งสู้กันแซวๆเลยเว้ย
โอ้ยบ่บอกเป็นตะมวนเด้อ
เด็กเดินจึงขึ้นกับพ่อกันรับกันนอนเอากระดงมุ้งลงขีดเป็นตามหาเปลนโคเข้ากัน
นี่หมอมันคักกว่าเนี่ย
<laughs> ไม่อยู่ด้วยกันนอนหรอก
เป็นหยังกันนอน
เกือบเสีย
เอาลักเกิดกันเนี่ยตีเลย
สกอเสียไว้กอมู
บ่
<laughs> ผู้จอบทะลักกันเลือกเอาเถอะเลยนี่อย่างอื่นบอกเลยนั่งย้อนละ ถ้าแต่แขกว่าปั๊บนี่ถอดขังหนึ่งขังหนึ่งไม่ต้องถอดคุ้มถอดค่าตีนหมดเลยเนี่ย
โอ้ดีบริการดีเนาะ
เกือบกูค่อยซีเมียนให้มันว่า
เขาเมียนให้ไว้นี่
เมียนนะเว้ยเนาะ
เฮ้ยดีให้
ใส่ถุงปุ๋ยแบกความทางเวินเวินแล้ว
บ้าที่นั่น
เขาเอาไปยังไงพี่
คุณ ไปขายตัว
ขายใส่
สมัยซื้อเสียกไปรอบพื้นที่แถวตลาดคลองถมหุ่น มีแต่สกอเอเล่ตัวสกอตีนสอง
เอา
บ้าที่เขาเป็นพ่อคนบ่เหลียตายแต่ยังเบา
จับ
ยัง
มือสอง
บ้านเจ้าที่ซื้อสกอใส่มือ ราคาบ่คือกันนี่แหละว่าเห็นว่าของเก่านั่นซุ่มฮะ
เอาเอา คันหมวกเด้
หมวกกับหมวกหัวสอง ซุ่มเขากิมจีตมออกล่างสะอาดเนี่ยก็ราคาหนึ่ง
โอ
หมดคนละราคา
้
ซุ่มมันคิดจีตมอากลากอยู่น่ะก็ราคาหนึ่งอีกอันจังหนึ่งว่าท่านมีครูอยู่อันนั้นตกลงราคายังบ่ไทยนั่น
เอามันเปลี่ยนยังบ่มีครู
มันหาครูอยากขึ้นรักได้ครั้งเดียวนะครั้งหนึ่งคนถอดนะ
เอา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 
บัดหามาได้มันคนละจริงคนละสีบัด
เอาเอาสิเว่าเรื่องเกิบไร
มันหายากที่หาบักสงเนาะ
เออ
มัน
สงไหน
อย่าเว่าเรื่องเกิบไร
ฮะ
ว่าเรื่องบ้านนี่นะ บ้านหลังที่ว่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันบอกก็มองเจ้าอยู่เสมอนี่
บ่คนละคุ้ม
คนละคุ้มดิ
โอ้ยกคุ้มได้ไอ้หลังที่จะเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
คุ้มวัด
อยู่คุ้มวัดเนี่ยมันอยู่นอกวัดหรือมันอยู่ในวัด
ในวัด
เป็นบ้าสมบัติจะไปเฮ็ดบ้านพักไว้ในวัด
เสียงส่วนมาก
อ๋อ
กรรมการเขาเจ้าลงความเห็นวางสั่นหลวงพ่อก็ว่าคือกันหลวงพ่อไหวแล้วว่าอย่าให้มันติดหัวเลยแล้วมันอยู่รถอ้อมยากว่าซั่น
เอา ไปอยู่รถให้หยังที่ไหน
ทุกคนที่มาพักจะต้องบริหาร3 รอบอ้อมมัน้
โอ ออกกำลังกายซะก่อนจัก
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเป็นหมู่เป็นพวกโอ้ยเป็นตะอ่อนซ่อนคือยังตื่นรถดัดโอ้ยผู้จีนให้น้ำก็มีเลย
ให้หยังไง
ตื่นตันใจว่าพ่อใหญ่ได้พักบ้านนาถาวร
โอ้
<laughs> ตั้งแต่พระที่นี่ก็ยังมาจูงซอยคิดว่าที่
ว้ายมาสามัคคีกันดีแท้หมู่บ้านแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทอง
เพิ่นวางสั่นละ
เกิดว่ามีพระมีเณรละบ้านน้อยๆบ้านไหน
เกาลูกโอหลานนั่นละโกนหัวสลับผ้าเลี้ยงเบี้ยงใบสมมุติออกจาก3 มือก็แล้วอยู่หรอก
โอ้แล้วง่ายอยู่ตัวละเนาะห่วยไปทำไมพ่อลุงไป
เห็นด้วยเห็นด้วย
ลุงแนบลุงแนบไปพ่อลุงไป
โอ้บ่งหัวงอกเอ้ย
นี่บอกดีมาได้
ที่มันว่ามันแต่มันเม่นตัวนั้น
เอาเจ้าคู่หูว่าเม่น
กูสังเกตแต่กระไดขึ้นสามทางแล้ว
ครับ
กูมาสังหรณ์ใจว่ามีทรบายนี่แหละ
ก็บอกไปคืนไป
เธอ
มาสร้างหูจัก
กูมั่นใจกะกะก็ต้องว่ามีเล่นบักหาบเล่นบักเสือกินหมูนี่ นี่แซมบักเสือกินหมูอยู่นี่
ดีใจเว้ยเสี่ยมสิไปพักให้เว้ย
เฮ้ย มึงจะมาจ้างกูก็บ่ไปบ้านนี่
เอ้า
กูหูแล้วล่ะ
อุ้ยแต่มันสิมีราคาขึ้นไว้แท้สิจ้างมันไม่ไล่ซื้อก็ส่งไปบ่ยังเลยแม่
เล่นตัว
โอ้ยส่งไปก็ลบออกยามไหนก็ได้ซื้อ
ลบออกจากไหนเขาสลักหินอ่อนพุ่น
ใครให้สาระกินดอนเนี่ย
ปลาลักนะเว้ย
ใครบอก
เอาหอดหูบสีพุ่นไปติดเว้ย
เอาหูมาแต่ใส่หู
หูผูกในไทยยังสิละ
กูกำเล่าตัวเนาะ
เป็นยังไงจองบ้านที่จะต้องมีหูมีหยัง
เอาข้าจะได้สิเขียนกระดาษติดไว้ซื่อๆเกิดค่าล่มพัดหนีหอดมือสันมาดีลูกหลานหาผ้าเขาผ้าป่าสิเลี้ยงใส่ละเฮียนพ่อใหญ่กูอยู่ใส่ปฏิบัติ
แหงข้าผ้าเขาได้ไอ้
แหงข้าผ้าเขาตัวเนาะ
บ่ต้องว่าถึงปลาเขาดูกูกินบ่ลงดอกกูได้หูข้าวแล้วบัดนี้
กินบ่ลงเขาว่าไปหยัง
มัน
พอแม่นคำหนึ่งก็ยังดีแม่นบ่ล่ะ
แหน
จมหัวกินก็บ่เป็นหยังหรอกโอ้ยจะว่าซั่นไม่
จะเป็นบาปเป็นคนป่วย
ไอ้น้องสิบ่คืออยากน้ำมะพร้าวอ่อนเลย
โอ้ยโอ้เป็นอะไรที่ว่าแจกมึงไหล
ฮะ
น้ำบักพร้าวอ่อนเขาไว้สำหรับนางนา
ให้ไปแล้วสิล้างหน้าสาหัวบ้วนปากกับเรื่องของเจ้าดอก
โอ้ก็จะกุมกูตายโอ้ยเขาจะให้ไปตายนั่น
โอ้ยอย่าบอกยากเลยพอไปรถ เอาว่าตายหมดเลย
โอ้ยคนต้องคอยตายยากวะ
โอ้ย
โอ้ยสมาสิตายยากแต่บ่แม่นยาค่า
โอ้โธ่ ตราบใดคอยยังมีชีวิตอยู่บ่มีทางตายกันแล้วกันแนบสยัง
พวน
ห้องเพลงซะละสั่นห้องเพลงสั่นบ่ตาย
โอ้ โอ้ โอ้
เอาภาพให้ดู
นี่
มันก็อยู่ในข่าย
เต้นได้ทุกสเต็ป
เรากับคนร้าย
นี่เต้นแบบฝรั่ง
หน้าก็คล้ายคล้ายกั
นี่เต้นแบบทอมโจน
น พูดไม่ใช่เบา
พวกเอลวิสเพสลีย์ ในหนังเรื่องบลูฮาวาย
ที่เขาตามจับ ข้าโทรศัพท์
แบบแฮงวิลเลียม
อยู่นครสวรรค์
ลูกทุ่งตะวันตก
ตามใจเจ้าละ
เอาแบบไมเคิลแจ็คสันทีนี้
จักบาทตามใจเจ้าละบ่จินจักบาทแม่มสิเหี่ยวใส่สาดนอนจริงกะสร้างตา
อดีตรักฝังใจยังไม่ขาด เก็บกระดาษประวัติกรอนอักษรสาร ส่งไปถึงน้องนงคราน
เบิ่งนกคุมสิเขาซิ่งเด้อบัดเนี่ย
แม่ตะวันตอบสักครั้งยังดี ฟังพุทโธบนที
อืมถูกต้องถูกต้องคุณยันตะต้องเตือนเขา
บ่เป็นหยังดอกนี้ก่อน
เลยนี่ก่อน
หรือว่าจังไดล่ะสมเกียรติ
ว่าย ครบหาองค์พอดีเลี้ยงรุ่นซะพี่
รุ่นใด
รุ่นเช่าเขา
เขาใด
เขาเลี้ยงสั้นน่ะดิ
ที่มีหมู่มีพวกอยู่
บ่มีจังไดเบิ่งสาวกทางด้านหลังมัดผมไล่ไส้
ปาดปั่นดอกจานบานมาดิ
เพื่อนแล้ว
ไม่ยังละนั่น
อันนี้หัวหน้าสำนักเศร้าหลุย
มาขึ้นหลุย
มัดมาอยู่คือเขาเด้
พอมีผม
รายการเนี่ยเฮานักกูมูเว้ย
นักคือมาขนมาไว้หลายแต่สันมีแต่เศร้าเขาเต็มวัดเอเล่อยู่
จัก
เป็นบ้าอะไร โอ้ย
คือว่าล่างสมองไงเอามา
เขาจัดมาให้เอง
สั่งเอาบ่เนาะ
มันบ่เป็นก่อนประตูตัว
เนี่ยกวนยัง
ก่อนเลย
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งก็ว่าแกรมมา
แข้งมา
แกรมมา
โอ้แกงมา
แม่นแกงส้มน้ำไปสมสดน้ำกวกสมไปด้วยเส้น
มันบ่แม่นแกงมา
เนี่ย
ไม่ยัง
แกรม
แกลม
มึงสังเกตปากนี่แกรมมา
แกลม
มันบ่เป็นตะเว้ายาก
แกรมมาโอ้ยภาษาฝรั่งมันบอกยากบ่ต้อง
แกลม
จัก
เอาภาษาไทยเฮานี่ล่ะ ไวยากรณ์คือระเบียบของภาษา
โอ
ภาษาก็มีระเบียบ
้
ต้องจัดเป็นระเบียบ
สวยงามดี
โดยเฉพาะภาษาไทยเฮานี่ไม่ว่าพูดหรือเขียนจัดเป็นระเบียบสวยงามดี
อ๋อ
ไวยากรณ์
คือระเบียบของภาษา
เออ
ภาษาต้องมีระเบียบ
ต้องจัดเป็นระเบียบ
อืม
มันเป็นสันบ่เฉพาะภาษาไทยภาษาจีนภาษาฝรั่งคือกันหมดก็ยังว่า
อื
คำหนึ่งแปลสองอย่างสามอย่างแต่ละคำใส่บ่คือกัน
ม เอ๊ะคือบ่คือกันนะ
มาสิว่า
เช่นคำว่ากิน
ไม่คืออยู่ดอกคำว่ากินนี่ละ
เนาะ
อย่าใส่พิษมองกันแล้วกันจำป้นปั๊บใส่ปากเอิ้นว่ากินมันว่า
เออ
คันใส่ตาลักษณะคือเอิ้นว่าท่าคันใส่หูเอิ้นว่าหยอด
ท่า ยอด
ไว้หัวเอิ้นว่าข้าง
ข้าง
จำแล้วโยนเอิ้นว่าทิมจำบ่ออกจากถ้วยผู้ย้วยเลยบ่เป็นท่าว่ามันเฮ็ดข้าวหวานนะ
นั่น
ถ้าใส่กับพวกเข้าใส่ว่ากินได้แต่ถ้าใส่กับพระต้องใส่คำว่าฉันได้ไหมนี่
เอ้าฉันกับฉันที่เธอกับเธอที่นี่
โอ้เว้ยปวดหัวบอกก็พอซีนี่
โอ้ยปวดกระทนเอาหม้อแปดบ่เป็นหยังหรอก
จัก
ฉันเธอนี่มันเป็นน้ำ
น้ำยัง
กินที่ว่าคือกริยา
ก็ดีอ่ะ
กริยาคือการกระทำ
โอ้
เช่น นี่นายแนบตีนายแท็กซี่
บ่
มันสลับซับซ้อนหลายๆอย่างกันยังวะ
คือเราว่า
เดี๋ยวถึงยกตัวอย่างเอาคำภาษาฝรั่งคำหนึ่ง
คำใดพอ
คำว่า can
แคน
แทน
สระแอคอนออ่านว่า can
เอาภาษาฝรั่งมีสแลนำอยู่
โอ้ยปอบมึงเอ้ย นี่เอาภาษาไทยเขียน
บ่
ถ้าภาษาฝรั่งก็ CAN อ่านว่า can
แปลว่าหยัง
ถ้าเป็นนามแปลว่ากระป๋อง
กระป๋อง
ถ้าเป็นกริยาแปลว่าบรรจุกระป๋อง
บรรจุกระป๋อง
บรรจุกระป๋อง
อ่านว่า to can
ทูแคน
ถ้าเป็นกริยาวิเศษแปลว่าสามารถ
พระยักษ์อรุณ
สามารถยองโจยงสามารถพูดสามารถจับซ้ายสามารถจับซ้ายจับซ้ายต่อยขวา ขวาขวาซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาโดนข้างโอ้ยโดนถือข้างจากขวาเศร้าเนี่ย้
โอ ยนักมวยหูหนวกบัด
หากน้ำกับท่านไหม
ตีละข้างแปดเทียยังตีปากของจะตาเลว่าตั้งขึ้นอยู่พุ่นล่ะ
จัก
หูหนวกเป็นบ้าพร้อมเป็นบ้าทั้งผู้ตีละครั้ง จะมาไปตีหลายเถื่อปะนั่นเขาตีเถื่อเดียวนักมวยก็หยุด
ว่าจัก
เนี่ยนักมวยบ่หยุดนี่แหล้วก็เขาจะได้ตีเลี้ยงกันนะ
มันบ่ได้เป็นแนวนั้นมันฝืนกติกาที่มันมีหลักเกณฑ์มีกติกาอยู่
มันต้องมีกติกา
กติกาจังได
เขาต้องตี3พัก2สตัว
นั่น
เอ๊ะข่อยตีตะกี้คือบ่ตีคือเจ้าว่า
เฮ้ยตีจังไรไอ้
ตีเทื่อเดียวเท่านั้นแล้ว
เอา
พักโดนไปได้ปะนี่
พักจนมันฟื้นหมดแล้ว
ห้อยตีอยู่ใส่พี่
ตีอยู่งานวัด เขาจะจ้างหมอลำสิ่งมานะผู้เฒ่านั่งเบิ่งเรียบร้อยอยู่นี่ล่ะมีหมอหนึ่งขี่เมาลุกขึ้นมาฟ้อนหน้าเวที
เอา
เอา
บอกเขาเต้ยโศกเต้ยโศกเต้ยโศกพี่บ้าจะหมอลำจะไม่ได้เต้ยโศกเป็น เขาผู้เฒ่าเลยบอกคอยเขาไปหามาจากบ้านได้คอยเขาไปขอลองลาลานั่งมันบังผู้เฒ่าเหยียบตีนเขามาก็ตับเที่ยเดียวแต่แล้วเมฟเอ็ดเด็ดเลยแล้ว
มันคนละตีคนละอย่างกันแล้วโอ้ยบอกปอนี่ก็บอกเขาบ่ชัดบ่จิน
จัก เอาภาษามองเร็วนี่
เข้ามาตี3พัก2ต้องบอกนาทีนำตี3นาทีพัก2นาที
โอ้ขาดคำว่านาทีเนาะ
โอ้ยเว้ย มันก็บ่ถืออีหลานี่มันผิดอีกมันเป็นน้ำไปแล้ว
บ่ถึก แน่
มันเป็นน้ำนักห้องน้ำนักแสดงสามารถ
สามารถเนี่ย
คำว่าสามารถคำนี้คือคำกริยา
กริยา
กริยา
เช่นคำว่าฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ I can speak English
I can speak English จังสิเป็นต้น
yeah
เพราะว่าเขาเว่าระวังน้ำกับกริยา
อ๋อ
ตอนนี้เป็นน้ำอันนี้มันมีอีกอย่างนึงเลย
มีบ่
แปลว่าดนตรีอีสาน
อ๋อชิงจิงจับจิงจับ
ชิงเป็นบ้าบ่ CAN
ฮะ
แคน
อ๋อแค้น แค้นหน่อยนะบุญมีมันบ่เนี่ย
โอ้ยเจสวา
นี่
โอ้ย
น้อยทอซ้ำนั่นมันบ่น้อยได้
ฮะ
ค่านี่ข่อยก็มีเห็นนี่คือค่านี่
มีบ่พี่
ว่าพื้นแค้นมันมีหลายขนาดมีน้อยสุดมีใหญ่สุดนี่แค้นที่อาวานี่มันเป็นแค้นสามที่นี่
อันสั้นๆนี่นะ
แค่นสาม
มันมีแค้นสามแค้นห้าแค้นเจ็ดแค้นแปดแค้นเก้า
แค่น 10แค่น220
ก็นะ เดี๋ยวอย่าลวงอย่าคือแค้นเก้าเป็นแค้นที่ใหญ่ที่สุดยาวที่สุดสามว่าแล้ว
โอ้ยอย่าว่าที่สุดทอสามว่าก็เห็นมันยาวกว่านั้นเลยเอื้อน220
ครับ โอ้ยบ่มันเป็นรอยเป็นน้ำบ่ทอสนามนี่บ่โอ้ยอย่าว่าอะไรบ่มี
บ่มี
มีเนาะเอาเนาะ
อย่ามาเนาะข่อยเท่าผีบ้า เท่าตาตีบเท่าสายตาสั่นแค่น220อยู่ใส่มี
เอาอยู่อำเภอปากซ่องไหม
โอ้ยอ้ายร้านใดเขาขาย
ตั้งอยู่หลังภูเขาเธอเลยอยู่นะทางเส้นเก่าเนี่ย
โอ้ยอันนั้นเขาเฮ็ดไว้เป็นสัญลักษณ์ประตูเข้าสู่เมืองอีสานดินแดนดอกคูณเสียงแคน
เขาเจ้าเอื้อนยังอ่ะ
แคน
นั่นมื้อนี้พูดว่าปุ่งจีจักคนเลย
ถึกทั้งสองถึกทั้งสองชอบด้วยเหตุผล
เป็นเจ้าเรามาบอกเขาเถียงกำปั้นใส่เท่านี้จักบาทได้น่าสู
อย่าฟ้าวกับปั้นใส่
ปด
ศอกซะอีก
กิริยาให้เบิ่งจักบาทนะ
อย่าฟ้าวกริยาใส่ข่อย เป็นน้ำข่อยเขาก็ยอมรับ เพราะว่ามันมีหน้าที่ที่จะต้องตักเตือนกัน
หน้าที่ยัง
มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างนักแต่งกับนักห้อง
ผู้ใดนักแต่ง
ข่อยนักแต่ง
มันสะพอหัวใสเนาะ
กูถีบสินี่ซะเนาะ
ว้าย
ว้ย ก็สิว่ายังบ่ได้ว่าเว้ยคือนักแต่งนักห้องมันอาศัยซึ่งกันและกัน
อาศัยยังพอ
อาศัยเวลาเขาแต่งเพลงมานักห้องเขาห้องให้เฮาได้ขายเพลง
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
โอ้ยมาเว้าถือแท้
เสือมีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง
อยู่น้ำหกได้เสือ
ดินเย็นเพราะหญ้าบัง
นั่น
หญ้ายังเพราะดินดี
เออถูกต้องผมมีเหาจึงมา นี่เหาไม่มาเพราะว่าผมไม่มี
มาปล่อยใส่เครื่องถุงปุ๋ยกับอยู่เหลือก
เป็นยังไง
มือได้เฮียออกหลายๆกูว่าท่าน้ำมันหมูไว้ก็ว่าปาน
เหลี่ยมมุ่งเม่งมุ่งเม่ง
เขาเอิ้นล้านสะเก็ดเฮาตัว
กูย่างกูได้ตีบังหัวงอกอยู่อย่างนี้
มาตีข่อยหยัง
ห้าขวบปอดมันนี่เว้ย
ปาดหม้อแปดยังได้มาปล่อยเป็นแท้
ปล่อยไม่ล้นหุ่มว่ากันผู้เดียวไหม
บ่ได้ว่าเจ้าผู้เดียวได้พอสี่สองทางอยู่ว่ากัน
โอ้จะสี่ทั้งนั้นนะบอก
แบ่งเบาอยู่ดอก
มือหลังจากสี่อีกแล้ว คอยเว้าไป คอยเว้าไปนี่บนเว้าแบบทิมทิมทุ่มทุ่มเขาบอกเป็นก่อนแบบสุนทรภู่เพิ่นเว้าพุ่นเด้
เว้ยผมก็ต่อก่อนแบบสุนทรแม่เด้อเว้ย
สุนทรแม่ใส่มีเด้อเนี่ย
เอามีผูกับมีแมนต้องมันจังมองเหงา
มีโพด
โอ้ยผู้แม่จะว่ามันกระเทยแล้วนั่น
ของคู่กัน
เนี่ย ผูจังไหน
สุนทรภู่พระสุนทรโวหาร กวีเอกต้นกรุงรัตนโกสินทร์พุ่น
อ๋อ
รัตนกวีสี่แผ่นดิน
โอ้คืออยู่ลายแผ่นดินเด้อปะ
อยู่ถึงสี่ราชการด้วยกัน
สุนทรภู่นี่บ่พอ
สุนทรภู่
บ้านเพิ่นอยู่ไสล่ะ
บ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
โอ้เป็นคนชาวตะวันออก
คนระยอง
จะมีโอกาสไปเที่ยวแถวระยองแถวบ้านเพแถว
คอยสิไปอยู่ดอกวังสงกรานต์ก็ว่าสิไปมันติดโทราบ่เลยบ่ได้ไปคาด รถน้ำดำหัวผู้เฒ่าอยู่
ค่อยๆไปน้ำเนี่ยไอ้
สิไปที่วันแรงงานนี่ล่ะสิไปยามเราอยู่ดอก
บ่
<laughs> สิไปแวะกินข้าวเต้าเฮือคนรักไข่สอบพ่อกัน
เออนั่นล่ะ
นับถือเพิ่น
เออนับถือเพิ่น
เพิ่นเคยไปแวะข่อยอยู่จ้ะ
ที่
ไปแวะข่อยเทื่อนึง บ่นอนน้ำบ่อาจารย์ว่าซั่นว่ามันสิเอาไม้ไปส่งหลวงพ่อจะข้าวก่อนกัน
ไปทำพี่บ้า มันน่ะสุดทอดข้างแพะผู้เฮ็ดไม่ขายนั่น
เอาอยู่ในท่อนไหนซั่น
คนละตอนละสุนทรภู่
ห่วยไอ้
เฮ้ย มัน
คนเสียไปตั้งโดนตั้งนานแล้ว
คือบ่ไปซ้อม
เอ้ย